สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ คลิปนี้นะคะ KhunTao ก็จะอยู่ในครัวเป็นส่วนใหญ่เลย เอาใจเพื่อนๆที่คิดถึงการทำอาหารของ KhunTao ค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของเด็กๆ KhunTao ก็ต้องทำอาหารตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ คือจริงๆวันนี้ตั้งใจจะทำผัดไก่ฟาฮิต้าให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ง่ายมาก แต่พอดีว่าเราก็ค้นหาเครื่องเทศฟาฮิต้าแต่ไม่เจอจากคาดว่าคราวที่แล้วพ่อละมุดน่าจะใช้จนหมดนะคะ เราก็เลยโอเคไม่เป็นไร เราไม่ใช้เครื่องเทศฟาฮิต้าก็ได้ เราใช้น้ำมันหอยแล้วก็ซอสผัดแบบไทยๆ วันนี้ก็ดีหน่อยนะคะ ไม่วุ่นวายถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันแรกของการเปิดเรียน เด็กๆก็เตรียมตัวพร้อมค่ะ ช่วงหลายวันที่ผ่านมา KhunTao ก็พยายามปรับเวลานอนของเด็กๆเนาะ เพราะช่วงปิดเทอมเด็กๆจะนอนดึกกันมาก เราก็ค่อยๆปรับให้เด็กๆนอนเร็วขึ้นแล้ว KhunTao ก็ต้องบิวด้วยการใส่ข้อมูลเข้าไปนะคะ ก็บอกลูกว่าเนี่ยต้องนอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็ต้องนอนก่อน4ทุ่มด้วย แล้วถ้าหลับเร็วเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งโกรทฮอร์โมนเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็จะทำให้ลูกเนี่ยสูงขึ้นด้วย ไม่งั้นก็จะตัวเล็ก แต่ก็มิได้นำพาค่ะ ต้องบังคับขู่เข็นอย่างเดียวเลยแต่เอาจริงๆจะว่าลูกเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ ยิ่งช่วงที่พ่อละมุดไม่อยู่นี่นอนสายเลยจ้ะ เพราะว่าตอนกลางคืนนอนไม่ได้จริงๆ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะคะ คือเราพยายามหลับทุกวันหลับตาไม่เล่นมือถือไม่ดูอะไรทั้งสิ้น แต่ตามันก็แข็งอะ แล้วบางทีเนี่ยหลับได้ชั่วโมงนึงตื่นขึ้นมาแล้วก็กลับไปนอนไม่ได้อีกและสุดท้ายพอร่างกายเหนื่อยจัดๆก็มานอนช่วงสายเลยค่ะ อารมณ์ก็คงจะเหมือนที่ผู้ติดตามท่านหนึ่งได้กล่าวไว้นะคะ ว่าแบบพอสามีไม่อยู่แล้วแบบอ่อนเปลี้ยเสียขาแบบนั้น คือทีแรกอะเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเพราะเหตุนี้ซะทีเดียว แต่พอเวลาผ่านไปก็เริ่มสังเกตเหมือนกันว่าแบบตอนช่วงแบบวันแรกๆเนี่ยเราค่อนข้างที่จะขึงขังแล้วก็ดุลูกง่ายมาก แล้วก็นอนไม่หลับเลยแต่พอช่วงวันที่3ที่4ผ่านไปเนี่ยเราก็ดีขึ้น คือปกติกับลูกเล่นกับลูกไม่ดุลูกแล้ว แล้วก็นอนได้มากขึ้น คือนอนได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตื่นนั่นแหละ เล่าซะเยอะทำอาหารจนเสร็จเลยค่ะ และนี่ก็เป็นกล่องอาหารแล้วก็ขนมให้เด็กๆไปทานที่โรงเรียนค่ะ
เช้านี้คือโกรธเด็กๆนะคะ ด้วยหลายเรื่องราว สามีไม่อยู่ก็จะหงุดหงิดมากกว่าเดิมหน่อย แต่เด็กๆก็ บางทีก็มีบางอย่างไม่น่ารักนะ เมื่อกี้ก็หลอกว่าเราจะไม่ลงมาส่ง ซึ่งเด็กๆก็มาถึงที่แล้วล่ะ นี่เราเดินตามมาทีหลังนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียนกันจ้า เหตุเกิดจากรถโรงเรียนไม่ยอมจอดรับค่ะ แล้วก็มาสายมากด้วย คือ KhunTao ก็โทรไปหาผู้ช่วยที่คอยดูแลเด็กในรถเนาะว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะมา เขาก็บอกว่า รถจะมาประมาณ 6:50 นะ เราก็เลยขึ้นห้องแล้วก็ให้ลูกๆรอเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็มองจากทางหน้าต่างว่าแบบ เอ๊ะ รถมารับลูกยัง เวลาผ่านไป7โมง KhunTao ก็ยังเห็นลูกยังยืนอยู่ที่เดิม แล้วพอนี้KhunTaoก็มองไปที่ตึกเก่า ก็เห็นรถโรงเรียนไปอยู่ที่ตึกเก่าแล้ว นั่นหมายความว่ารถมันผ่านไปแล้ว แล้วKhunTaoก็โทรไปหาผู้ช่วยบนรถอีก เธอก็ไม่รับค่ะ โทรตั้ง 5 ครั้ง เราก็โมโหสิ KhunTaoก็เลยตะโกนเรียกให้เด็กๆกลับขึ้นมาค่ะ แล้วเด็กๆก็บอกว่าเนี่ยรถอ่ะผ่านไปเลยไม่ยอมจอดรับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง จากนั้นเราก็ทำหน้าที่แทนพ่อละมุดค่ะ ส่งอีเมลร้องเรียนด้วยความโกรธกริ้วไปยังที่โรงเรียน Crepe เหรอ No, it's a little bit hard. I think do pancake. มินนาบอกว่าอยากกินแพนเค้กนะคะ แม่บอกว่าหาทำเองโลดจ้ะ เพราะว่านางก็ทำอยู่บ่อยๆไง นี่ก็จะดูสูตรนะคะ เตรียมกระทะเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้แม่ก็จะขี้เกียจเป็นพิเศษนะ ก็อะไรที่ลูกสามารถทำได้ก็ทำ จริงๆเช้าวันนี้นะ เด็กๆก็ทำน้ำมะนาวกันเองด้วย พอไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วก็ทำกินกัน จริงๆเมื่อวานก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็ดูตาม YouTube เอาแล้วก็ทำ Yeah, you want pancake?
Here.
Yes. Okay, พี่มินา will do for you. ส่วนใหญ่คนที่ทำก็คือมินนาเนี่ยแหละจ้ะทำอาหารนะ จริงๆเช้านี้นางทำบะหมี่กึ่งกินกับพี่และน้องด้วยนะคะทำให้ทุกคนแม่นอนจ้ะเพราะว่าคืนก่อนแม่แบบนอนไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะหลับตาแล้วอย่างที่บอกไปเนาะหลับตาไปแบบ แต่ว่าแบบยังไงอะร่างกายยังตื่นนางก็เริ่มต้นการทำนะคะ ดูคลิปไปทำไปนะ ก็ฝึกฝนไปค่ะ เดี๋ยววันไหนKhunTaoอารมณ์แบบดีหน่อยก็จะเริ่มสอนทำอาหารจริงๆจังๆบ้างนะ ช่วงนี้เด็กๆก็ทำแบบยังไงอะอาหารง่ายๆกินกันเองได้ ส่วนตาต้า ตอนนี้ก็ให้เรียนนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าหรืออีก2อาทิตย์อะก็จะมีการสอบ เปิดเทอมปั๊บสอบเลยก็ให้เรียน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเล่นทั้งวี่ทั้งวันต้องให้แม่แบบระเบิดลงนะ ถึงแม้ไม่ไปโรงเรียนก็ต้องเรียนนะคะ
Happy.
ส่วนมารยามนะคะก็รอกิน
Papa hold
Yeah, Papa is not home.
Mama.
คุณเต่าน้อยนะคะ ก็เป็นคนทำ Maybe put a little more.
No.
นี่ I will show you นี่ Hello. Do it. Put more. No. You have space here, here. Now put.
You can add a little more if you want.
I want to try something. Noodles. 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 Okay. I'm sorry. Whatever. Let's cover it up.
You can add a little more.
Okay.
So it will be same size ไง Okay.
I don't really care.
This one is good, very good. เออ น่ากินไหมคะ
Good enough.
Yeah. It's okay.
Move inside a little bit. Yeah, but then you'll ruin the shape of butter.
Who care? You
นี่ ก็เป็นแพนเค้กที่น้องมินนาทำนะคะ กัดไปแล้วคำหนึ่ง
อ่ะ
และตอนนี้เราก็จะทำเมนูอาหารเย็นกันบ้างนะคะ มาดูส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้าง พอจะเดาได้ไหมว่าจะทำอะไร
เห็นส่วนประกอบทุกอย่างแล้วก็คงจะเดาได้ว่าเราจะทำอะไรทานนะคะ นั่นก็คือราดหน้า เป็นความรู้สึกที่อยากจะกินมาหลายวัน แล้วมันก็เป็นเมนูที่เด็กๆชอบด้วยนะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำราดหน้าค่ะ ก็ซื้อบรอกโคลีมาเยอะเลย จริงๆก็อยากได้คะน้านะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าซูเปอร์จีนมันเปิดหรือยังไง เราก็เลยไม่เสี่ยงไปดีกว่า ถึงแม้ว่าเราจะเห็นในเว็บไซต์ว่ามันเปิดแล้วใน Google อ่ะว่าเปิดแล้ว เราก็กินบรอกโคลีเนี่ยแหละ อีกอย่างเด็กๆชอบด้วยนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะ เราก็จะมาผัดเส้นก่อนนะจ๊ะเอาล่ะเราก็จะใส่เส้นลงไปเลย จริงๆควรจะแบบคลุกกับซีอิ๊วดำไปก่อน ก่อนเอาลง แต่ว่าหม้อมันน้อยเกิน คลุกไม่สะดวก คลุกในกระทะเนี่ยแหละนะคะ อันนี้เป็นเส้นใหญ่น่าจะ ตอนนี้เหลือ2ห่อสุดท้ายแล้วที่ขนมาจากไทยอ่ะ ต้องใช้อย่างประหยัด คือเราใส่น้ำมันค่อนข้างน้อยเนาะ กับการผัดเส้นอ่ะ มันก็จะใช้เวลาหน่อยนึง จริงๆอ่ะอยากจะลองทำไอ้เนี่ยเห็นเขาฮิตๆกันที่มันเป็นเส้นใหญ่ชุบไข่ทอดแต่น่ากินมาก แต่การทอดของเขาคือมันแบบโอ้โห กระทะนี่แบบเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ น้ำมันนี่แบบเต็มเลยนะคะ ท่วมกระทะเลยในการที่จะทำเราก็เลยแบบนะ ต้องกินน้ำมันให้น้อยนะคะ ทั้งสำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับลูกด้วย ค่อยๆปรับกันไปค่ะ เอาล่ะ เส้นก็น่าจะได้แล้วล่ะ ขอจับตรงนี้หน่อย โอเค โอเค มันยังแข็งอยู่หน่อยๆ เราเอามาจากตู้แช่แข็งเนาะ แล้วก็เอาออกมาละลายไว้ตั้งแต่แบบช่วงเช้ามืดแล้ว เอาละค่ะ แค่นี้แหละ แล้วเราก็จะใส่หม้อ สีไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะคะ แบบนี้เก๋ๆดีนะคะ กับใส่หม้อ เราก็จะใช้กระทะนี้ในการที่จะทำราดหน้าเลยนะ จริงๆอยากจะใช้กระทะเหล็ก แต่ด้วยความที่เราจะทำเป็นแบบน้ำราดหน้าเนาะ เราก็จะแบบทำเสร็จแล้วก็จะทิ้งไว้ในนี้เลย ทิ้งในกระทะ โอเค baby you can เอาละค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ คือที่กังวลคือกลัวแก๊สหมดมากเลยอะ เพราะว่าเงินสดเราไม่พอไง ถ้าสมมติแก๊สหมดจะต้องออกไปถอนเงินแล้วตู้ ATM แถวที่พักคุณเต่าอะมันไม่มีมันต้องเดินไปไกลหน่อยอาจจะต้องเดินไปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตจีนหรือไม่ก็เนสโต้เราก็เลยแบบอย่าหมดนะจ๊ะ เอาล่ะขั้นตอนการทำของคุณเต่าก็อาจจะแปลกหน่อยนะวันนี้คือเราจะเอาไก่ลงไปผัดก่อน ไม่ใช่อะไรเพราะว่าปัจจุบันนี้คุณเต่าก็จะเน้นกินโปรตีนเยอะใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะเอาไก่มาแยกไว้สำหรับตัวเองก่อน ผัดไว้แล้วก็แยกสำหรับแบบเวลาเราทานอะไรอย่างเงี้ย ก็จะกินไก่เยอะกว่าชาวบ้านว่างั้นเถอะ นี่เราหั่นไก่ชิ้นใหญ่ไปเนาะจริงๆชิ้นควรจะเล็กกว่านี้เอาจริงๆเวลาทำแบบเมนูถ้าเป็นไก่ชิ้นๆอย่างเงี้ยลูกเขาไม่ค่อยกินนะเขาไม่ค่อยชอบกินไก่คือถ้าทำเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กแบบกินน้อยอ่ะถ้าเป็นชิ้นเล็กๆมันก็แบบไม่ค่อยรู้สึกไงเอาละค่ะก็ผัดให้สุกประมาณนี้คุณเต่าก็จะตักออกก่อนนะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้นะคะ แยกออกมาก่อนแล้ว ตอนนี้เราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลย กระเทียมที่ตำไว้ไม่อยากเติมน้ำมันมากไปกว่านี้แล้วอะพยายามเทน้ำมันออกจากไอตัวไก่มันมีเห็นไหมเราแยกไก่ส่วนของเราออกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่นี้กลับลงไป จากนั้นนะ เราก็จะทำเหมือนแบบผัดบรอกโคลีอ่ะ ผัดผักรวม แล้วค่อยใส่น้ำลงไปทีหลังแบบนั้น เยอะเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวมันก็หด เด็กๆชอบบรอกโคลีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมารยำ แล้วก็มินนะ ตะกี้ก็มาแบบจะหยิบกินบอกว่าเฮ้ยยังมันยังไม่สุกลูก เป็นต้นไม้น้อยไง นางกินต้นไม้น้อย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เด็กๆเขาแบบชอบกินผัก อย่างบรอกโคลีเนี่ยชอบมาตั้งแต่เด็กกันเลย แล้วก็ไออะไรนะ ดอกกะหล่ำ ชอบ ถ้าผักใบเขียวก็บางชนิดอะนะ ต้องลองให้เขาโตกว่านี้ก็จะกินได้ง่ายขึ้น ช่วงเวลานี้นะคะ เราก็จะมาปรุงกัน เหลืออยู่ น้อยหนึ่ง ใส่หมดขวดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปด้วย แล้วก็เขย่าเขย่า คุ้มค่ะ ใช้คุ้มนะคะ เติมน้ำลงไปแล้ว เป็นเสาเช็ค ใส่ไปให้หมดเลย จริงๆเรามีที่เหลือแบบ ก้นขวดอีกขวดหนึ่งด้วย เราก็เติมน้ำลงไปเรียบร้อย ใช้คุ้ม ใช้ให้คุ้มนะคะ เอาละจ้ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ อะไรต่อ พริกไทย พริกไทยดำขาวแล้วแต่นะ จากนั้นเราก็จะใส่สเตเวียลงไป หรือหญ้าหวานนะคะ แทนความหวาน เอาละค่ะ เราก็จะทำการผัด อุ๊ย เสียวแก๊สหมด อย่าหมดนะจ๊ะ ให้ฉันทำเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหมดก็ได้ เคยแบบแก๊สหมดช่วงเช้ามืดอะโอ้โห เครียดเลย เพราะว่าเช้ามืดมันก็จะแบบ มันจะมีแค่บางบริษัทที่เขาแบบส่งแก๊สอะไรอย่างเงี้ยไง กว่าจะมา แต่ส่วนมากถ้าแก๊สหมดเช้ามืดเราก็ไม่ได้สั่งอะเรามาสั่งช่วงแบบ ช่วงสายๆหน่อย แทน ก็ต้องหาอะไรกินแถวๆนั้นอะ ลืมไป จริงๆควรจะใส่นี้ลงไปก่อน ไปผัดก่อน โหน้ำเยอะเลย แต่สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นราดหน้าเนาะ เอาละค่ะเอาละค่ะทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวก็จะเติมน้ำลงไป เป็นราดหน้าที่เน้นผักนะคะ ผักเยอะๆ เพราะว่าเราต้องกินเส้นให้น้อยนะคะ เส้นอยู่เท่านี้นะคะสำหรับสี่ชีวิตบ้านเราผู้ซึ่งกินเยอะก็อาจจะไม่เพียงพอนะคะ เอาละค่ะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องรอเลยหรอกก็ใส่น้ำลงไปเลย จะได้ชิม รสชาติน้ำด้วยว่าเจ้มจนพอไหม คือถ้ามันแบบเข้มไม่พอก็จะใส่เกลือใช้เกลือในการปรุงร่วมด้วยนะคะ อย่างที่บอกบางทีถ้าใส่พวกแบบซีอิ๊วอะไรเงี้ยมากไปกลิ่นมันเยอะเกินอ่ะ มันจะฉุนอ่ะ รสชาติมันจะต้องแบบเขาเรียกอะไรมีความสมดุลนะคะ ฉันใช้ศัพท์อยู่ฉันใช้ศัพท์ มีวันหนึ่งน่าจะประมาณเดือนก่อนอ่ะ เราก็ลองสั่งแบบก๋วยเตี๋ยวอันหนึ่งเนาะเป็นร้านของจีน แล้วมันออกมาแบบคล้ายราดหน้าเลยแต่ว่าเขาจะใช้เส้นเหมือนแบบ เส้นบะหมี่แบบคล้ายๆสปาเกตตี้อ่ะเส้นบะหมี่กึ่งสปาเกตตี้อ่ะในการทำแล้วก็แบบเฮ้ยมันรสชาติราดหน้าเลยอ่ะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราก็น่าจะเลียนแบบอาหารจีนมาเนี่ยเหรอเนาะ มีความเป็นไปได้สูงราดหน้าเนี่ย จริงๆเราน่าจะเป็นอาหารจีนนะคะ ก็อย่างว่าแหละพอชนชาติใดชนชาติหนึ่ง เข้ามาอยู่ร่วมกับอีกชนชาติหนึ่งเราก็จะได้รับวัฒนธรรมการกินที่คล้ายๆกัน พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมการกินนะคะ ขณะที่รอให้ ราดหน้าของเราสุกเนาะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยมีหลากหลายประเทศมากที่รับวัฒนธรรมการกินจากชนชาติอื่น มาแล้วก็มาปรับเป็นอาหารของตนอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งที่ประเทศเอมิเรตส์เองก็จะมีเมนู อย่างเช่นแบบข้าวหมกแมนดี้ที่เขาก็จะนิยมกินกันเนาะซึ่งจริงๆข้าวหมกแมนดี้เนี่ยก็จะมาจากเยเมนอีกทีหนึ่งแล้วก็เขาก็เอามาปรับบางทีก็เอามาปรับเป็นรูปแบบข้าวหมกในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคนเอมิเรตส์ก็จะมีข้าวหมกในแบบของเขาเหมือนกันก็มีผู้ติดตามท่านหนึ่งเคยทำมาให้ทานคุณมารยำ <laughs> มันจะเป็นข้าวหมกที่แบบ มีลูกเกดมีไข่ต้ม มันอร่อยมากเลยอะแต่คุณต่อไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรจริงๆมันก็น่าจะ ยังไงอะประยุกต์กันมาแหละคือ ประยุกต์มาจากข้าวหมกแมนดี้นู่นนี่นั่นเลยแล้วก็มีอีก เมนูหนึ่ง ที่เราเห็นใน รายการของคุณมาร์คเวนเนาะ เขาไปทานอาหารเช้าของคนเอมิเรตส์เราก็เห็นว่าแบบคนเอมิเรตส์กินขนมปังกับคีมาไม่รู้เพื่อนๆจำได้หรือเปล่าคีมาหรือคีมาอย่างเงี้ยเป็นอาหารของคนอินเดียมันจะคล้ายๆคั่วกลิ้งของไทยถ้าใครสนใจอยากจะทำนะก็ search จากช่องหรือว่าเพจ KhunTao ได้นะคะ คีมานะ ก็นั่นแหละ ก็เหมือนแบบคนอินเดียมาอยู่ที่นี่เยอะก็จะ มีการแบบส่งต่อวัฒนธรรมการกินให้กับคนที่อยู่ที่นี่ดังนั้น คนที่อยู่ที่นี่เขาก็จะเอามาปรับใช้อะในความรู้สึกของ KhunTao นะ KhunTao รู้สึกว่าคนเอมิเรตส์อะเป็นคนที่กินง่าย หมายถึงว่าเขาเหมือนแบบเปิดรับกินอาหารได้หลากหลายชนชาติ คือซึ่งแตกต่างจากคนอียิปต์อะก็อาจจะเป็นเพราะคนอียิปต์อะเขาก็จะมีอาหารหลากหลายเมนูที่เป็นอาหารประจำชาติของตัวเอง แต่คนเอมิเรตส์ดั้งเดิมจริงๆเลยอะคือเขาไม่น่าจะแบบกิน ยุ่งยากไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมายอะแต่พอประเทศเขาเริ่มเจริญมีคนหลากหลายชนชาติเข้ามาเนาะมันก็มีการส่งต่อวัฒนธรรมการกินเขาก็ได้ลองหลากหลายดังนั้นก็เหมือนแบบคนเอมิเรตส์กินง่ายอย่างบ่อยครั้งเลย KhunTao ก็จะเห็นว่าแบบอย่างเช่นมี พี่ๆผู้หญิงชาวไทยเนาะที่แต่งงานกับคนเอมิเรตส์อะไรเงี้ยเขาก็จะทำอาหารไทยให้คนเอมิเรตส์ทานให้สามีเขาทานแล้วก็มันดูง่ายดายเหมือนสามีของเขาก็ทานได้แบบ อย่างแบบสบายใจอะไม่ได้รู้สึกแบบจะต้องกลัวการลองของใหม่ ซึ่งแตกต่างจาก สามีของเราที่ใช้เวลาหลายปีมากกว่าที่จะ ยังไงอะจะปรับตัวแล้วก็มากินอาหารไทยได้นะคะ แบบนั้น <laughs> พูดไปก็ฉันเห็นแล้วว่าแก๊สมันกำลังจะหมดใช่ไหมอ๋อไม่ไม่ไม่ดิฉันเบาไฟ <laughs> กลัวมากเลยอะเอ้ยแต่พอคิดไปคิดมาไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวการที่จะต้องเดินไปถอนเงินเพิ่ม นึกได้ว่าตาต้ามีเงินอยู่ 50 เดอร์ฮัมถ้ามันขาดเหลืออะไรต้องยืมฮี ยืมฮีบ่อยมากฮีเป็นเหมือนธนาคารอะยืมแล้วก็คืนยืมแล้วก็คืนเวลาแม่แบบขาดเงินแบบหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นนะคะนั่นแหละก็ประมาณนี้แหละวัฒนธรรมการกิน แม้แต่คนไทยเนาะก็ได้รับวัฒนธรรมการกินจากคนจีนมาเยอะมากอย่างที่ KhunTao เล่าให้ฟังสำหรับเพื่อนๆที่พลาดไปก็พูดต่อได้ อย่างเช่นแบบ KhunTao ก็ได้ดู เรื่องอิปแมนเรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเป็นเรื่องที่มาจาก ชีวิตจริงของอิปแมนที่เป็นครูสอนของบรูซลีนะคะใครสนใจลองไป search ดูมีหลายตอนเลย แล้วเราก็ได้เห็นแบบมันจะเป็นภาพบรรยากาศสมัยก่อนที่เขาไปตลาด ก็จะกินเป็นอาหารจานเดียวผัดผักบุ้งผัดเต้าหู้นู่นนี่นั่นแล้วก็มี น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋อะไรอย่างเงี้ย คือดูแล้วแบบเฮ้ยเราต้องแบบไปเลียนแบบเขามาแน่เลย เพราะว่าสมัยก่อนเนาะคนจีนก็อพยพเข้ามาอยู่ที่ไทย แม้กระทั่งคุณปู่ของฉันก็เหมือนกันนะคะ ก็นั่งเรือสำเภามาเช่นกัน <laughs> แบบนั้น ก็นั่นแหละ ก็หาเรื่องเว้าไปเนาะสาระบ้างไม่สาระบ้างใดๆถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแบบการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการกินการปรับวัฒนธรรมการกินจากชนชาติอื่นมาสู่ชนชาติตนอะไรเงี้ยใครมีข้อมูลก็บอกเล่าแบ่งปันคอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่า KhunTao ก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ เอาล่ะ ก็เริ่มได้แล้วตะกี้ชิมรสชาติดีงามเลยทีเดียว แล้วตอนนี้ KhunTao ก็จะผสมแป้งกับน้ำนะคะ KhunTao จะใช้แป้งมัน ชอบแป้งมันมากกว่าแป้งข้าวโพด อย่างที่เคยบอกว่าแป้งมันอะเวลาเอามาผสมอะมันจะมีความข้นใส แต่ถ้าเป็นแป้งข้าวโพดอะมันจะทำให้น้ำอะมันดูขุ่นๆหน่อยอะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะ อันนี้ผสมแล้วนะ ใส่ไปแล้วก็คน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 ให้ทั่วนะคะ จะเห็นว่า KhunTao ใช้แป้งเยอะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ มันก็จะไม่ค่อยข้นเท่าไหร่หรอก เพราะว่ากระทะนี้มันใหญ่มาก ปริมาณน้ำมันเยอะ ต้องใส่หมดเนี่ยแหละ ฉันชอบให้แบบข้นๆนะคะ กรุณาเหนียวด้วยจ้ะ เนี่ยยังเหนียวน้อยอยู่เลยอะ คือใส่ไปแบบ 6 ช้อนโต๊ะได้อะ มาละ ความข้นเริ่มมาละ เห็นไหมคะเนี่ย เวลาใช้แป้งมันเนี่ย มันเหนียวขึ้น แต่ว่าสีน้ำมันยังแบบน่ากินอะ มันใสๆ ต่างจากแป้งข้าวโพดนะคะ มันจะทำให้แบบขุ่นๆได้อยู่ แต่ฉันอยากให้เหนียวกว่านี้ ฉันขอเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ เอาละค่ะ ฉันชอบให้มันเหนียวกว่านี้ ฉันก็จะใส่เพิ่มเข้าไปอีก ต้องรีบคนๆ เดี๋ยวมันเป็นต่อน เดี๋ยวมันเป็นต่อนแป้งนะคะ ได้ละ ได้ละ แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ น่ากินไหม ไม่ต้องใช้คะน้าก็ได้นะ แล้วเด็กๆก็จะชอบด้วย ใส่แครอทอะไรลงไปแบบนี้นะคะ ยิ่งแต่ก่อนอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงคะน้าหรอก หายากแล้วก็เวลาซื้อมันก็จะราคาสูงด้วยไงเนาะ เราก็เวลาทำราดหน้าทีเราก็จะไม่ได้ใช้คะน้าหรอก แล้วก็มีช่วงหนึ่ง KhunTao เอาผักเคลมาทำแทนได้เหมือนกันนะคะ เอาล่ะ แค่นั้นไม่พอ นี่เราตีไข่ เราจะใช้วิธีการแบบ ยังไงดีอะ ทำให้มันเป็นเส้นๆ เอ้ย เส้นใหญ่เกิน แบบนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ มีความเก๋ไก๋เก๋ไก๋ ใช้ส้อมในการช่วย แต่อย่าถึงขั้นคนผสมไปเลยนะ เดี๋ยวมันจะแบบไม่ได้อย่างที่เราต้องการ นี่ ราดหน้า by KhunTao ช่วงนี้ก็ทำแต่อาหารไทยจ้ะ น่ากินไหมล่ะตัวเอง เห็นไหม จะเพิ่มไข่ลงไปอีกก็ได้นะคะเนี่ย อย่างแต่ก่อนมันจะมีบางร้าน KhunTao เคยกิน เขาจะแบบทำไข่เจียวด้วย แบบไข่เจียว แล้วก็ผสมกับเส้น แล้วก็ราดน้ำราดหน้าลงไป อร่อยมาก แต่ก่อนอยู่แถวดอนเมือง เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ไข่เส้นใหญ่ไปหน่อยเนาะ ควรจะมีอะไรที่ทำให้มันเป็นเส้นเล็กๆอาจจะเป็นแบบไอตัวบีบๆฟีบฟีบฟีบอะไรเงี้ย แต่เนี้ยแหละค่ะก็ได้แล้วนะคะ เอาล่ะเราก็จะมาชิมรสชาตินิดนึง ว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าใส่น้ำลงไปเยอะเลย ขอเติมความเค็มลงไปหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ใช้เกลือดีกว่า ใช้เกลือ อ่ะ มันต้องมีแบบความเข้มหน่อยอะ แล้วก็น้ำราดหน้าของคุณเต่าจะแบบออกหวานหน่อยๆ แล้วมีอย่างหนึ่งที่คุณเต่าชอบใส่ก็คือน้ำส้มสายชู เราเคยสังเกตสมัยตอนที่เราทำงานอะ เวลาเราสั่งราดหน้าเราจะเห็นแบบ คนทำอะเขาจะใส่อะไรก็ไม่รู้ว่าน้ำใสๆลงไปอะทุกครั้งเลยอะเราก็เดาว่าเอ๊ะมันคือน้ำส้มสายชูป่าวะ แต่จากนั้นเราก็ใช้มาเรื่อยๆใช้วิธีนั้นมาเรื่อยๆ แม่ค้าหรือว่าใครก็ตามที่รู้ว่าไอ้น้ำใสๆที่เขาใส่ลงไปอะมันคืออะไรอะบอกด้วยใช่น้ำส้มสายชูไหมใดๆดิฉันก็ใส่ลงไปแล้วล่ะ นะคะ อ่ะเสร็จเรียบร้อย อร่อยแล้วนะจ๊ะ เวลาเสิร์ฟก็ต้องแบบโรยพริกไทยลงไปนิดนึงแบบนั้น อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาเสิร์ฟนะคะ เราเอาเส้นใส่ใน ถ้วยเรียบร้อย เราก็จะตักน้ำราดหน้าลงไป แต่สุดท้ายแล้วนะ น้ำราดหน้าจะอร่อยแค่ไหน บ้านดิฉันก็ชอบปรุง ลูกๆก็เหมือนกัน ยกเว้นมารยามก็จะกินแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเพิ่มบรอกโคลีลงไปหน่อย นี่ อ่ะให้ดูเส้น มาชาอัลลอฮ์ ราดหน้า by KhunTao
ราดหน้าอร่อยอร่อยมาแล้วจ้า รับสักชามไหมจ๊ะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะตอนเนี้ยโอ้โหท้องไส้ปั่นป่วนเลยใช่ไหมอยากจะกิน ถ้าหากว่าที่บ้านของเพื่อนๆมีเครื่องครบเนี่ยเข้าครัวไปทำตอนนี้ก็ไม่สายเกินไปนะจ๊ะ หรือไม่แล้วก็ไปซื้อที่หน้าปากซอย ไม่ก็ขับรถไปที่ตลาดนัด หรือจะให้ง่ายเลยก็สั่งผ่านแอปเอาเลยจ้า